สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Eien no filena ฟิเลน่าผู้เป็นนิรันดร์ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และ Eien no filena ผู้เป็นนิรันดร์นี่เป็นเกมของเครื่องซูเปอร์แต่ผมได้เอามาลงในมือถือ และถ้าใครอยากเล่นอย่างไรก็ลองเข้าไปดูที่ YouTube แล้วก็พิมพ์ว่า Takoda ข้างในมันจะมีคลิปนะครับ และถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะ เพราะว่าผมเป็นคนพิการนะครับ และตอนนี้เป็นตอนที่ 14 โอเคไปกันต่อ เราจะกลับไป ที่ ประภาคารใกล้ๆเมืองที่มัน โผล่มาจากน้ำ โอเค ผมขอกด สปีด เราก็เดินลงมานี่ ผมจะกดหนีอย่างเดียวนะครับ ผมไม่สู้นะครับ เพราะว่าเราเลเวล 80 ก็4 8 85เนี่ยมันเยอะแล้ว โอเค ไป ลืมไปกด B ได้ข้างใน ฉากที่แบ่ง ตัดฉากมาถ้าเดินข้างนอกกด B ไม่ได้นะครับ เข้าไปคุยกับเขานิดหนึ่ง โอเค และนี่เราก็จะออกไปด้านขวานะครับเพราะออกมาได้แล้วอะ เพราะเราจะไปประภาคารนะครับ มันจะมีคนยืนอยู่ คือถามว่าเป็นเกมสมัยก่อนใช่ไหม แล้วเขา สร้างเหมือนแบบเป็น เหมือนคล้ายๆคอมพิวเตอร์ แต่ทหารน่ะ มันยัง ถือหอกอยู่เลย <laughs> จะเอาเถอะ นี่เขาเข้าไปคุยไม่ได้นะ เขาให้เราไปตรงนั้นก่อน ตรงเมืองที่เรามาตอนแรกอะ ที่เรามาตอนเริ่มเกมเมื่อกี้เนี้ย โอเค แล้วเราก็ กลับไป โดยไม่คุยกับใครได้ คือมันจะต้องไปอีกหลายประภาคารนะครับ โอเค เราก็ไม่ต้องเข้าคุยอะไรนะครับ เราต้องวิ่งไปอย่างเดียว วิ่ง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  แล้วเจอคนอีกหลับอยู่ ลืมกด คือจริงๆใน ด่านเนี้ยเหมือนไม่ใช่ด่านดิมันเหมือนฉากเนี้ย มันไม่มี อะไรให้เราเลือกตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยนะ เรากด ไปเลยก็ได้นะครับ แต่ ผมจะไม่ กด เพราะว่าจะได้ดูเวลาคุยกันแล้วมีเนื้อเรื่องมี บทยังไงบ้างไง พามาดู เรื่องสู้เนี่ยมันเด็กๆเด็กๆ แล้วไอ้พวกที่ เป็นลูกแก้วเนี่ยที่ใส่ผมไม่รู้ว่าเป็น เพราะเรา เดี๋ยวก่อน ตกลง เลือก อันแรก อันแรกมั้ง โอเค คือ เขาเก็บของมาจาก การที่เราวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย เราก็เลยผมนะไม่ขายของที่เป็น ดรอปแบบยังไงเป็นของชิ้นเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะ คือถามว่าผม วิ่งมาเองเนี่ยก็ได้นะ แต่ เขาจะ ยังไงอะวาร์ปมาผมเหมือนจะวาร์ปผิดด้วยนะ ซึ่งจริงเขาจะเดิน แล้วก็วนกลับเดินมาอีกทีนึงแต่ผมมากดผิดนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรมันก็เหมือนกันแหละ เนี่ยเราจะต้องมาผ่านตรงนี้ เราออกมาตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ ทีนี้จะไป ตรงนี้ด้านขวา เดี๋ยวตัวนี้ทีแรกเรา ยังไม่เปิดประตูใช่ไหมแต่ทีเนี้ยเขาเปิดแล้ว ลงไปทำไมลงไปขึ้นลิฟต์ไปไง แต่ผมไม่รู้ว่าอันหลังๆเนี่ย อันที่ปิดอยู่อ่ะมันจะขึ้นลิฟต์ได้หรือเปล่าเดี๋ยวจะลองใช้ดู แต่มันใช้ได้ในช่วงแรกๆนอกจากเป็น อันเดียวแหละไอ เป็นประภาคารอันสุดท้าย ไม่ต้องผ่านศัตรูขึ้นไปด้วย โอเคแล้วเราก็ จะใช้วาร์ปเพื่อไม่ต้องเดิน ฉัน เลือกอันที่3นะครับ แล้วเราก็เจอเพื่อน นี่เห็นป่ะ เราก็คุยกับเขาหน่อยตามเนื้อเรื่อง โอเค น่าจะหมดละ แล้วทีนี้เราก็จะ เดินไปข้างบน วิ่งกลับไปเลย เข้าไปในเมือง ตอนแรกนึกว่าเมืองมันอะข้างล่างจะพังออกไม่พังนะครับ แต่มันไม่มีคนแล้วไง อ๋อมีคนนะ โรงแรม เราก็ขึ้นไปเลย เนี่ยเห็นป่ะว่า เราเดินปั๊บปั๊บก็เจอศัตรู โอเค ต้องไปด้านขวาอ้อมขวาขึ้นไป คือเดินกลับนะครับ ถ้าจำไม่ได้ก็เดินตามผมนี่แหละ แล้วเราก็วิ่งเข้าไป แล้วก็ นี่ เราก็ ไป ตรงนี้ ขอคุยอีกที โอเค อย่างนั้นสองที แล้วก็ เดินทะลุขึ้นไปข้างบนนะครับ เดินไปทางไหนต่อ นี่ ข้างล่างตรงไหน ออกมาไปด้านขวา ด้านขวามือเรา Yes sir อันนี้ต้องวิ่งขึ้นไปเองนะ เข้าลิฟต์ไม่ได้นะครับ ถึงงั้น 1,000 เอาไป คนละพันเอาไป พี่รวยพี่รวยอยู่แล้ว ค่อยๆกดนะครับ เราก็ลง ใช้ไม่ได้นะครับ ต้องวิ่งลง โอเค แล้วก็ไปต่อ ไม่สู้นะครับ เราก็ไปต่ออีก ด้านขวานะครับ อันนี้มั้งน่าจะเป็นอันสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวจะมีทหารเข้ามามั้ง แล้ว ก็พาเราวิ่งไปแอบด้านหลังด้านข้างเนี่ย มีคนมา แต่งตัวเหมือนโจรสลัด มีพวกหงพวกหัวเนี่ย เดี๋ยวคอยดูเขาแม่ดูข้างหลังนะ เห็นป่ะ ข้างล่างจะมีหีบนะครับ ไม่รู้ว่าจะหนีได้ป่ะนะ โอเคหนีได้ ผมขอกดสปีดหน่อย เราเก็บหมดเลยนะ คือตัวเนี้ย มันก็อึดเหมือนกันนะ แล้วดูดีใช้ไม่ได้แบบมอใช้ไม่ได้นะครับ หรือใช้ไม่ได้ ไปเยอะก็ไม่สู้นะครับ มาติดอาการไหมติด ใช้ไหนอันนี้อันนี้ อันนี้มั้ง โอเคหายละ ที่มันจะเป็นรูปลูกตาเมื่อกี้นี้นะ ถ้าสังเกตนะครับ โอเค ลงมาข้างล่างตรงนี้ ไปเดินไปได้นะ กดขึ้น กดขวา กดขึ้น กดขวา กดขึ้น คนเดียวก็ตีเลยครับ มันง่ายกว่าไง โอเค จะมาโผล่ ตรงนี้ เดี๋ยวค่อยดูของมีให้เปลี่ยนอาวุธไหม ไม่มีมั้ง ไม่มี น่าเป็นของเพิ่มพลัง คือถ้าผมเล่นแล้วเดินไปเอง อีกนานอ่ะ กว่าจะถึงข้างบนอ่ะ เพราะผมดูเวลาเขาเล่นอ่ะ ของพวกต่างชาติเล่นอ่ะ มัน ใช้เวลา 40 นาทีนะ เรียบร้อย 4,000 เมื่อกี้นี้ วิ่งหนีง่ายกว่า ถ้าผมเวลไม่ถึงขนาดนี้ผมก็ไม่หนีนะ ผมก็ จะ เวล ให้มันเยอะๆ เพราะ ข้างหน้าเราจะเจออะไรก็ไม่รู้ ถึงแล้ว แล้วก็ใส่เม็ดสุดท้าย ว้าว มันจะตัดภาพไปที่ประภาคารนะครับ เห็นว่าของเราเพิ่งใช้ไป 20 นาที ดีกว่าเขาเยอะ ผมพยายามเล่นให้ไม่เกินครึ่งชั่วโมงอะ จงขึ้นมา เมือง ใน แล้วต่อไปไปไหน ไปอันที่หนึ่งมั้ง เพราะว่าเข้าไปอันที่หนึ่งเนี่ยเราก็ ไปที่เป็นเมือง ผุดออกมาจากน้ำอ่ะอันแรก เพราะว่าไปทำไม ว้าไปเอาของนะครับ ที่มันมีประตูด้านซ้ายมันผนึกไว้อะนั่นแหละ จำไม่ได้ก็เดี๋ยวดู เนี่ยกดไม่กดแบบที่ผมเล่นเมื่อกี้เนี่ยมันช้าไงผมขอเล่นเร็วนิดนึง เนี่ยตรงเนี้ย เห็นว่าเมืองอะไรเมืองนี้แหละ เข้ามาปุ๊บไปด้านซ้ายประตูจะเปิดออก เขาเข้ามาเอาอะไรไม่รู้ มันเป็นภาษาญี่ปุ่น อย่างน้อยถ้าเป็นภาษาอังกฤษผมก็สามารถกดหาคำแปลไปได้ไง โอเค โอเคหมดละ ถ้าขึ้นไปข้างบนก็เป็นแบบยังไง หลายๆทางนะ แต่แบบผมก็ไม่ค่อยรู้นะครับ เอาหยุดแค่นี้ก่อนดีกว่านะ ถ้าอย่างนั้นยังไงผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกัน เดี๋ยวจะต้องขึ้นไปประภาคารแล้ววาร์ปไปอันที่3